ยิงไปเรียบร้อยครับ1ศพ ศพ2ศพ3โอ้โหแรงแรงพิษแรงพิษแรงพิษแรงเรียบร้อย ตายตายอีกตาย3แตก4
โอ้โหตามไก่แล้วยังจะแบบ
มึงมองยังไงไก่วะไอสัตว์กูแรดชัดๆไอ้กูยูนิคอร์นนั่งเห็นไหมยูนิคอร์น
อ้าข้าง ข้าง
นั่นไงหัวไป
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบ
เอาดิ
ล็อกไม่เอา
กับเพชรจี้ตีฮอน EP
ไม่มีล็อก
อะไรวะ
28 แล้วนะครับผมกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Slither นั่นเองนะครับ
อาเรเซียมาทำอะไรได้
หิวเก็บนะจ๊ะ
เป็นฮีโร่ที่เชี่ยวชาญทางด้าน
ไม่ได้หรอกเก็บ skill มัน
เวลหนึ่งเองโอ้โหกูเวลหนึ่งตามเว
พิษหรือว่า Poison เป็นพิเศษนะฮะ
เป็นไล่มันดิ
ลสองกูเวลหนึ่ง
เป็นไล่มันดิเดินไล่
ดูดิ
ตอนนี้ศัตรูคู่อาฆาตเราคือซาคุบัตนะฮะอยู่ในเลนนะครับ
เฮ้ย เออไล่
ตบ
ใครมันเอาไอ้ตั้มมาเลนนี้วะเนี่ย
กับทีมเรานะฮะมีแม็กมัดนะครับอยู่ข้างกายเรานั่นเองนะครับ
ชอบอยู่ข้างล่างเว้ย
นี่ไงกูโดนละ
ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเล่นอยู่ใน
บอกนะ เจ็บ
hard lane ครับหรือว่าเลนยากสำหรับ
อืมไม่กลัว
ทีมลีเจียนั่นเองนะครับ
เฮ้ยไป
ที่เรียกว่าเลนยากก็เพราะว่ามันเป็นเลนที่เราต้องอยู่ห่างป้อมนะฮะแล้วก็จะโดนตุ๋ยได้ง่ายครับผม โอเค เรามาตั้งใจเล่นกันครับจึ๊บโอ้ยทำไมไม่ได้วะ
ล็อกมาที
ล็อกใครวะ
เรา Slither ก็ไม่รู้จักจะมานะเอาไอ้ตั้มมาอยู่ดิ
นี่อ้าวโอ้โหโดนกับจัดทิ้งอีก อยู่ยากฮะอยู่ยากฮะตานี้
มักกี้หายว่ะ พี่ลืมบอก ไปไหนไม่รู้
ตีงูข้าทำไมฟละ
เฮ้ยมาแล้วระวังมันโดดระวังมันโดด
โจ
อะไรกับกูจังว่า
มันเปาะไง เปาะหย่องเปาะหย่อง
พรุ่งนี้ทำงานแล้วว่าขี้เกียจละ
ตอนนี้ผมมากับเพื่อนในแคลนนะครับ
เอากลางนะครับพี่เอากลางนะครับ
มากับเพื่อนหลายคนนะ
ไล่มันลงมาไล่มันลงมา
อาจจะ โหวกเวกโวยวายหน่อยเนี่ย <laughs> เกมนี้นะครับ เฮ้ย ตันเลย ยิงไปเรียบร้อยครับ1ศพ ศพ2ศพ3ศพ3ค่อยๆเอ้ย <laughs> ศพ 2ศพ3ยังไม่ตายนะฮะนี่คือศพ3มันจะตายไหม
เฮ้ย
ใช่ใช่
ไม่น่าตายฮะแต่ถ้าโดนสตันอย่างนี้ตายแน่นอนตายแน่นอนตายแน่นอนไม่น่ารอดครับจะไปไหนจ้าคาลามิตี้จ้าคาลามิตี้จ้าขออีกทีนึงเรียบร้อยครับผม
ใช้เป่างูกิงจ้อง
เป็น MRR Solar RE Q ไปนะครับก็คือ ก็คือผมหลับ <laughs> ก็คือเลวานอนนะครับ โอเคเริ่มต้นเกมได้อย่างสวยงามฮะตอนนี้ผมได้มา2คิวแล้วนะครับผม ถือว่าเริ่มรวยกันเลยทีเดียวนะฮะ
แบบนะ
กลับไปเลนของเรากันดีกว่าฮะ
พี่เพชรถามอะไรหน่อย ผมได้ข่าวพักนี้หัวร้อนเหรอ
<laughs>
บ้าเมนหมดแล้ววันนั้นวันเดียว
พักนี้หัวร้อนเนี่ย
โอ้ยเหม็นบ้าเลยมาวันเดียว
<laughs> คนเลือดน้อยคนเลือดจาง
สำหรับสา
ของเด็กตั้มนี่มาเป็นปี
ยนี้นะครับสาย
เอ้ย
ค่อนข้างแท้ง <laughs> สายค่อนข้างแท้งนะครับ
ไม่ใจอะกูมีเยอะ
ผมก็จะอัพเป็น
คนเน้นใหญ่ๆอะเด็กตั้มอะ
2หรือ3มานำก่อนเนี่ย
ตั้มชอบเน้นใหญ่ๆใช่ป่ะ
ตั้งหน้าล็อกมา
ใครกูล็อกไหนก็บอกนี่
skill 1 ยังไม่ค่อยจะอยากอัพเท่าไหร่นะครับตอนแรก
ล็อกบ่อน้ำใหญ่ มันชอบมาตี
จะเล่นเป็นสาย
ข้างล่างหมดเอ้ยข้าง
เป็น
ดันป้อมไปก่อนนะฮะ
ล่างหมด <laughs> ข้างล่างไม่
เราเป็นงานเป็นการในสัตว์
ข้างล่างศูนย์
เน้น skill 2แล้วก็เน้นงูนะฮะ แล้วตอนหลังเนี่ยเราจะออกของค่อนข้างแท้งครับ
แต่มังกี้มันก็กลับ
ล็อกบอลมาเลยคนเห็นล็อกบอลมาเลย
มังกี้ได้รูนบนนะ
มังกี้ได้รูนบนชิบหายเลยครับ
เฮ้ยเหี้ยกว่าจะล็อกถึงกูวับไปไม่ดีไปไหนสัตว์
อาเทเซียไหมเนี่ยรำคาญมันเนี่ยตาม
ไม่เอาไม่เอารอหกก่อนรอหกก่อน
มังกี้ได้รูนบนนะว่า
ยิง อย่าตีงูข้าได้ไหมล่ะ
วอล์กหรือไงอ๋ออยู่กลาง
ตกลงมังกี้จะมาบนไหมเนี่ยเสียวแล้วเนี่ยเสียวแล้วเนี่ย เพราะว่ามังกี้เนี่ยถ้าได้ combo เนี่ย ชุดเดียวอาจจะหลับได้เลยนะฮะ
มังกี้วินวอล์กแน่เลยสัตว์
ยิงได้เพื่อนช่วยยิงตอนมังกี้โดดไปโดดมาด้วยเนี่ยโอ้โห เคลิ้มเลยฮะหลับแน่นอน รู้ตัวอีกทีก็อยู่บ่อน้ำฮะ
เพชรไปซื้อบัฟบอกว่าเออบัฟเพื่อนไป
อันนี้ผมก็จะระวังตัวนิดนึงนะครับจะอยู่ใกล้ๆงูไว้ไม่กล้าเข้าไปเท่าไหร่นะครับ
ตังหมดแป๊บนึง เอานี่ไปดิตามเอานี่ไปดิ
และแม็กมัดก็โดนหลับและมังกี้กดเฮสมาแล้ว
ฉีก
นี่เอามา
ยังไงครับสตันจุลินทรีย์ไปหนึ่งรอบ
จะฝาก
เฮ้ยเฮีย
โดด
อะไร
นิ่งๆหน่อย
ไปกระโดดอีกทีไหมกระโดดอีกทีนะครับแต่ก็มังกี้ก็โดนงูผมไปเรียบร้อยฮะตายแน่นอนตายเรียบร้อยครับสำหรับมังกี้นะฮะ
ไปเลยไปเลยตามพุ่ง
แหมเข้าดงงูอย่างนี้ก็ตายสิครับผม และแลมเพจ
มาแล้วไม่ตายพวกเอาดิ
ล็อกมาผมยิงไปหนึ่งอีกครั้งผมหมด
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอาว่า
ปักงูไปอีกหนึ่งที
มาไอ้นี่วะ
ยิงอีกหนึ่งทีได้ไหม สตันมาได้ไหมสไลด์มาได้ไหมเรียบร้อยฮะไม่น่ารอดแล้วครับเรียบร้อยฮะเป็นคิวของแลมเพจนะฮะ
มีอันตีบวกได้
แต่ว่ามีอันตีบวกได้แต่ผมไม่มีเลือดครับผม
เพชรมาเลยเพชรมา
<laughs> เฮ้ยมังกี้เลือดจะหมดแล้วมังกี้เลือดจะหมดแล้วขออีกทีนึงแลมเพจบอกขออีกทีเดียวเท่านั้น
เฮ้ยตามมันเราเข้าไปช่วยไม่ได้ตาม
แต่ว่าตายเอง <laughs> แลมเพจตายเองนะฮะ
โอ้ ไองามไส้มึงไปชนมันก่อน
ไอ้เหี้ยมันวิ่งไวสัตว์เมื่อกี้
ผมไม่มีเลือดแล้วครับตอนนี้อยากได้มานานนะฮะเพื่อที่จะวาร์ปกลับบ้านนะฮะ
โอ้กูเล็งแม่งกัน
คิดถึงบ้านนะครับคิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล <laughs> หยุดร้องดีกว่านะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมปิดคลิปผมนี่แย่เลยนะฮะ
มันดูดเลย
อยู่กับผมก่อนนะฮะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแชทแค่ เหมือนฟ้าประทานนะฮะ
อะไรไอ้
รูนรีเจนมาให้เราอย่างเงี้ยเราต้องบวกต่อนะครับ
ช่วยด้วยเอาเลยเอาดิชูดให้แล้วเอานี่
กำลังมาจ้ารอข้าด้วย
ไอ้ติเชียวาร์ปแล้ววาร์ปแล้วถอยก่อน
อ้าว <laughs> โอ้ยนึกว่ามันจะเข้ามาลึกกว่านี้นะฮะ
ไอ้ที่ไอ้ทำอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าลั่น
ที่แท้ก็อยู่ติดป้อม เฮ้ย
เออไม่อยู่
เซ็งเบยนะฮะเซ็งเบย
ก็แค่ลั่นแหละไอ้สัส
ทำไมผัวจับตูดไอ้สัตว์
ลั่นละ3 นาทีแล้วก็
กูไม่คุยไหม
บ่นอะไรกันวะเฮ้ยพวกนี้
ผัวจับตูดเหรอผัวจับตูดเหรอ
บ้าเลยเกิน
สะดุ้งเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ผัวจับตูดผัวจับตูด
จึ๊ก ตอนนี้เราก็สะสมงูก่อนนะฮะ
โอ้ยดันกลางทำไม
จึ๊ก อะไร
ป้าได้ นี่ว่ะ
แหม แม่งเล็งครับตัวใหญ่
เฮ้ย ทำอะไรเกิดอะไรขึ้น
กลางก็จะเอาไอ้สัสกลางก็จะเอา
เริ่มอยากบวกแล้วอ่ะเริ่มอยากบวกแล้ว
อ้าวอ้าว
แต่ทีมนู้นก็ play safe นะฮะไม่ออกมาบวกกับเรานะฮะ
อ้าวอ้าว
และทีมแล้วก็ล่าถอยไปแล้วด้วยฮะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
จะได้บวกไหม
เข้าแล้ว
จะได้บวกหรือเปล่า มีคนบอกว่าเข้าเลยนะครับใครเข้าวะจะให้ใครเข้าวะ เลวานอเลยครับ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เลวานอ damage แรงก็จริงนะครับแต่ว่า อาจจะเข้าไม่ค่อยได้หรือเปล่าฮะ
ไอ้ที่นี่ถล่นที่เป่งเลยสัตว์มังกี้เล่นกวนตีนเนี่ยชอบ
เอามึงปลาไปมึง
และเลวานอก็ warp ไปล่างเรียบร้อยฮะ
ความ
ไอ้ขาวฮัลโหล
โจ
วิ่งไม่ทัน มึงวิ่งเร็วเกิน
โจ เอาละฮะเล่นสายดันป้อมมาก่อน
โซโล่คิวก็ได้นะ มึงถือคนเดียว
ก็ต้องดันป้อมฮะจังหวะนี้
โดนอ้อมหลังหรือเปล่าวะนั่นไง
เรียกงูออกมาฮะเฮ้ยเพื่อนโดนชาร์จแต่ไม่เบาจังเลยวะ
ตั้มออกมาก่อน
อย่าหิวอย่าหิว
<laughs> พุ่งได้ไหมแม็กมัดนั่นแหละสวยนั่นแหละสวยอันติไปยิงไปโอ้โห
เดี๋ยวหันกลับมาสวยไอ้ตั้ม
เออมาดิมาดิ
ทีมมันไม่เข้ามาฮะ
รอลงมาแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ทีมมัน skill อยู่ตรงนั้นแล้วก็
เดี๋ยวดิเพื่อน
รออยู่ตรงนั้นรอเราเข้าไปนะฮะเข้าไปในป้อม
ไม่รูนดี
ซึ่ง
ตามไปเลย
ใช้กับผมไม่ได้ครับเพราะว่าผม
ไหนวะ
ไม่ใช่คนใจร้อนนะฮะที่จะเข้าไปในป้อมเขาขนาดนั้นนะฮะ
นี่อยู่เนี่ยเพื่อน
เรามาดูเลนกลางกันดีกว่าเกิดอะไรขึ้นวะ อันติมาอย่างนี้แทงอีกทีนึงได้ไหมเรียบร้อยครับมังกี้
สวยแล้วสวยแล้ว
แล้วยังไงครับคารามิตี้ทำไมจ๊ะ
อีกที
มาทำไมจ๊ะ
ล่อซะมือแหก
ทองแตกกันไปเลย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
รอมานานครับแวบ
ไอ้ค้าวมึงเรียนจบยังวะเนี่ย
ตรงกลางปี3อยู่เลยเพื่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาฟาร์มกันบ้าง
เรียนสาย
ขึ้นปี4
ฮะ
อะไรวะ
แล้ว
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ขี้เกียจไปบุกเขาแล้วฮะ
สายไฟ
บุกไปเขาก็หลบอยู่แต่ในป้อมนะฮะ
ไอ้ยี่กูเอาเป็นเนี่ย อีดอกหัวเป็นงาน
ทำเหี้ยอะไร
ไม่ออกมาเลย
เป็นการไอ้สัตว์
สายไฟดีอ่ะ
งั้นเราจะมาดัน
รักเรียนรัก
ป้อมล่างกันดีกว่าฮะ
แล้วไอ้ที่ไอเรียนนะเรียนตุ๊ด
ไอ้ไม่ได้เรียนหาผัว
จึ๊ก
เฮ้ย
กูหา
จึ๊ก
เหี้ย
ผัวไอ้สัส แหมตามทำเป็นลืมไอ้เหี้ยควยที่เคยใช้กันมา
ไอ้มันหาผัว ไอ้ต้าโมโหได้บางทีทำเป็นลืมไอ้สัส
เออ
ได้พี่กูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
แหมจับถอนขนหน้าแข้งแล้วทำเป็นโอยโอย
คุยอะไรกันวะ
แต่รถกดแล้วแข้งควยอะไรไอ้สัตว์
จับถอนขนตูดแล้วไม่เห็นร้อง
พี่เพชรเก็บรูนหน่อยพี่ เพชรเก็บรูนพี่เพชร
เอา
นี่ก็ตีจังเลย
หมดมานานแล้วเนี่ย
ตามถือว่า
ตอนนี้เราได้ลูนวินวอล์กมานะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาทำ
น่าจะถูก
เยอะเลยพี่ได้พี่
อะไรนะฮะ
เอามาเนี่ย
อุ้ยโดนด้วยอ่ะ
ผมล็อกกันนะล็อกกันนะล็อกกันนะ
เอาดิจ้าเอาสิจ้า เอาสิจ้าโอ้โหเดินช้าจังวะ
กู้อะไร
ตึ้มทิมตูดไป
อุ้ยโทษโทษโทษ
ยิงไปหนึ่งที่ไม่น่ารอดแล้วจังหวะนี้ซากุบัตเจ้าตายซะเถอะ ตายซะเถอะเรียบร้อยครับผม
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เฮ้ยมีใครช่วยเพี้ย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ว้าย
ป้อมก็จะแตะเรียบร้อยครับได้ป้อมไปอีก
ตายหาแล้ว
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
หนึ่งอันโอ้โหโคตรจะคุ้มเลยฮะจังหวะนี้ มีเล่นบนอะไรเกิดขึ้น
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
เฮ้ย
รักเพื่อน
พี่ผมไปแล้วพี่ผมไปแล้ว
มา
ไหวอยู่ไหวอยู่
ทำตัวหน้าเด้าอยู่เร็วๆ
<laughs> อย่าถอดกางเกงนะอย่าถอดกางเกงนะ
เข้ามัน เรียบร้อยฮะอันติไปยิง เฮ้ย
ตายนะเดียไปตายนะ
เดี๋ยว
ทำดีไหม
ผมจะหมดนะฮะอ้าวโหได้ไปหนึ่งศพ เอาต่อได้ไหมต่อได้ไหม ไม่ได้ฮะต้องถอยก่อนผมด้วยนะฮะ คนแรกเลยนะครับที่ต้องถอยนะฮะ
ดีนะไม่ถอดกางเกง ถอดกางเกงจบเลย
เอาต่อดิ ต่อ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 
ก็มาดิวานดิ
มาแล้วไง
บวกกันไปก่อนแล้วกันนะฮะขอกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ
ประมาณ
เฮ้ย สนใจกูหน่อย
<laughs>
ทิ้งมึงเลยตั้ม
ไอ้เหี้ยใครเข้ามาวะ
โดนไปฮะ
นาไม่มีอ่ะ
โดนไปเรียบร้อยฮะมังกี้บอกว่าข้ามาทำไมวะเนี่ย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบแดงโดนซ้ำแล้ว
ตันไม้ตันให้กูตี
ตอนนี้ทีมผมเดินเกมกันดีมากเลยนะครับ
ตาม รอ
เรามาดูกันนะว่าจะมีอะไร
ไอ้ที่นี่มันคู่เกย์
อ้อมเข้ามาหน้าป้อม
มาพลิกเกมนี้ได้หรือเปล่านะฮะ
ชัดๆไอ้สัตว์นี่มันคู่เกย์ชัดๆ
อ้อมเข้าไปเลย
<laughs>
ไอ้ครับเป็นคู่เกย์ไก่ไอใช่ไหมบอกมาเลย
และ MRR Sora RE ครับเก็บไปอีกหนึ่งครับผม
กูก็ได้กับมึงมาก่อนมึงจำไม่ได้อะ แต่แค่นี้มึงทำลืม
มันก็ได้นะเป็นลืมแหมตั้มควร
เออ ไอ้เฮ็ดได้หน้าแล้วลืมหลังไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิไปเอ้ยไปเอา
ไอ้เหี้ยไอ้นี่เสียงกระแดะมากเลยไอ้สัตว์
ไปเอา
เมื่อก่อนก็เรียกพี่ไอ้จ๋าพี่ไอ้จ๋า
ขอบคุณครับ
เอาใครเนี่ย
ยิงให้ไอ้เอาดิ
เอาสักตัวดิเฮ้ย ตีเรียบร้อยครับผมใครว้ามาวะ
แตกกันไปเลย
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทูมาเอง
พูดอะไรวะเงียบๆดิ
อ้าว เออแล้วมึงเงียบนะตั้มนะ
จึ๊ก ตันมันยิง ยิงไปทีไม่น่ารอดครับมังกี้ตัวนี้ ลาก่อยหรือเปล่าลาก่อยหรือเปล่าลาก่อยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า แล้วคารามิตี้มา ulti ทำไมฮะผมโอ้ยเดี๋ยวผมรู้แล้วว่ามัน ulti ทำไมเนี่ยแต่ว่าขอยิงไปอีกทีนึง มีฮิวของเพร์ลอยู่นะฮะ
ดูป้อมเหลือเต็มเลยสัตว์
ว่าเราน่าจะกลับบ้านกันได้แล้ว แม่
<laughs>
ตั้งหลัก
เอาป้อมก่อนดิจะแตกแล้ววะ ป้อมก่อน
ฮะ
ใช่หรือเปล่าใช่
ก็ยิงงูอยู่นี่ไงปะโท
ฮะ
มึงมองยังไงจะแตก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแค่ตีไปตีมามันก็แตก
<laughs> ไขบอกจะแตกว่าแบงเลือดเต็มเลยบักขำ
อืม
อะไรตามพูดเรื่องอะไร
พี่กับตา
<laughs> ไปตัดแว่นใหม่ด้วยนะ สายตาเริ่มไม่ค่อยจะดีนะบอกเพราะมันเหลือเลือดน้อยโอ้โห
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
โอเคฮะตอนนี้เราก็ได้ป้อมบนแล้วนะครับ
กลับมานะ
วาร์ปมาล่างฟาร์มต่อนะฮะยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มนะฮะ <laughs>
สีแม่ง
โอเคฮะตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 3,500 บาทนะ <laughs> แรมเพจไปติดอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย
ไม่ค้างพี่มันเป็นเอฟเฟกต์ feeling
โอ้โหตามไก่แล้วยังจะแบบ
อ่ะ
มึงมองยังไงไก่วะไอสัตว์กูแรกชัดๆไอ้ยูนิคอร์นนั่นเห็นไหมยูนิ
อ้างอ้าง อ้าง
แฉ
คอร์นเนี่ย
เขาอ้างดี
มึงยังมาดอมทองอีสัตว์
ปากคอล้อลายตั้ม
เอามาเนี่ย เอาตัวไหนเนี่ยตัวไหนอาตีให้
ใครสั่งใครสอน
ๆตัวไหนก็
จัดทั้งหมดแหละเอาให้หมด
โอเคเอาหมดเอาหมดเอาหมด เรียบร้อยฮะคารามิตี้จะไปไหนจ้า คุยกันก่อนมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนเรียบร้อยฮะคารามิตี้
อย่าไปทำ ฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ulti ใส่แม่งมันไฟเว้ย
ตามที่ว่า
โอ้โห แบบเนี้ย โอ้แทงให้มิดเลย
คิดได้ได้ไงวะ
เจ๊เจอ
เอาตาม
<laughs> พิษมันแรงไอ้น้อง
ไม่ใจคอพี่ไม่แบ่งคนอื่นยิงบ้างล่ะ
เอาละฮะตอนนี้ผมแข่งกันคิวกับ
ชอบเสียงพี่เบลแบบดัง
MRR Solar ROE นะครับ
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ผมแดงโดนซ้ำแล้ว แล้วตอนนี้มีตังค์อยู่
กลับอ่ะ
5,300 บาทนะครับ ไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไรดีนะฮะ
หน้าต่ออะไร
ว่านี่ไอ้
ความจริงก็รู้แหละผมพูดไปงั้นแหละ
เนี่ยกำลังจะว่า
<laughs> ผมจะออกเป็นคาถาฟ้านะฮะต่อไปนะฮะ ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เรียบร้อยฮะ ลงมาส่งดีกว่า ส่งแบบ EMS ด้วยนะครับ Express ส่งทันใจกันไปเลย แล้วก็ปักงูกันไปเยอะๆฮะ
โอ้ยมาหมดเลยอ่ะ
สายดงงูนะฮะ
ไอ้เท้า
รอด้วย
ยืนงงในดงงู
มึงไวลีลาไอ้เหี้ย
กำลังคานไปเพื่อน
อัปเดตสกอร์กันดีกว่าครับไม่มีอะไรจะพูด
กูนอนรอเลยเพื่อนไม่ให้ท่าแล้วเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวล็อกโซให้โซมเตรียมชาร์จ
ตอนนี้ผม kill 7ตาย0นะครับ
ไอ้จัดไอ้
สกอร์ทีมก็อยู่ที่ 28-5 ฮะ
ไอสัตว์มึงจะล่อแบบไหนล่อแบบถอดกางเกงไม่ถอดกางเกงไอสัตว์
แล้วแต่เลยแล้วแต่ตั้ม
ไอ้ที่มึงนี่หนังกุยจริงๆเลยกูว่า
ดิดหวาดไปแล้วน่ะ
ตอนนี้งูแล้วก็เต็มไปหมดเลยนะฮะ
มึงอย่ามาเกิร์ฟไอสัตว์อย่ามาเกิร์ฟ
เข้ามานี่โดนฉกนี่
ดูเนี่ย
stack เป็น100 วิแน่นอนนะฮะแบบนี้
ไอ้ตัวปลอมเข้าไปตีได้มาได้ ต้องจัดแล้วจังหวะนี้
เนี่ย
โอเคตีป้อมกันดีกว่า
มาตีว่าวไปแล้วไอ้
เฮ้ย
ไอ้กูบัสใช่ไหม
ใครเข้า ใครเข้ามังกี้มาทำไมจึ๊กไปหนึ่งทีเข้าดงงูมาอีก
มังกี้มาชาบแล้วมังกี้มาชาบแล้ว
<laughs> เอ้ยโอ
โอ้ยโดนหลับอ่ะโดนหลับอ่ะ
ทุบไปทุบไปเรียบร้อยครับผม เฮ้ยเดี๋ยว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 
ถอยถอยพี่เพชร
เพชรมานี่
ลึกเกินลึกเกินลึกเกินโอ้ยขอบคุณมากโอ้ย
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
โอ้โหถึงกับอันติให้เราเลยเนี่ย
ไปอยู่ในนี้ดิไปอยู่ใน
พี่เพชรกลับบ้านไปก่อนไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ดันไม่ได้เหี้ยมันพีเคมา
เสียว
ไม่ต้องกราบคิวสามรอ
เอาโอเคไม่กลับก็
เชียร์อยู่เนี่ย
นั่นแหละ
ไม่กลับ
เชียร์เนี่ย
ไม่กลับแล้วไงต่อฮะ
ไอ้ซื้อเลือดเติมด้วยไอ้เหี้ยในป่าเนี่ย
อะไรเขาบอกให้รอเนี่ย
เนี่ยรอเนี่ย
โอเคเพื่อนฮิวได้นะเพื่อนฮิวได้
เนี่ยโอ้โหเกือบเต็มแล้วเนี่ย
เนี่ยแหละเยอะ
ให้รอต่อดีไหม
อีกนิดเดียวเต็มหลอดแล้ว
อีกนิดเดียว นิดเดียวหลับ
ขายเหล้ามันออกมาด้วย
ตอนนี้เราจะขึ้นป้อมมันได้ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวรออีก
ไอ้ถอด
เฮ้ยโอ้โหมีคนบินเข้าไป
10 วิก็มีอีกไงรอ เพชรนี่โดนทุก
ทำดีไอ้ทำดี
แล้วก็ถอยออกมา
skill จริงๆ มาใกล้ๆหน่อย มาสองคนเนี้ย
โอเคเราได้ฮิวเลือดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ
เฮ้ยกด รีเลือดให้หน่อยดิรีเลือดให้ขอหน่อยดิ
เมื่อกี้จะเอาเมื่อกี้จะเอา
รีเลือดตาเพชรดิ ตาเพชรแวะป่าไหม
แวะ
มีอันตียังอ่ะติดรู้
9 วิ
ให้ทำนะช่วยให้ทำ
โอเคตอนนี้เราซื้อ PK มาแล้วนะฮะ
เป็นห่วงสุขภาพไอ้งูตัวนี้เหลือเกิน
กำลังมาส่ง
งูเขียวเนี่ย
งูเขียวอ้าว
อ้าวเฮ้ย
หางไหมด้วยวะ หางไหมด้วย
หาง ไม่ไหม้หางไม่ไหม้หางไม่ไหม้
หางไหม
ถังไม้นี่จบเลย
เพื่อนดูสาเป็นห่วงนะครับซื้อยาแดงมา
ไอ้ตันไอ้ตัน
ไม่ด้วย
เฮ้ยเอามันเอามันเอามันเรียบร้อยครับตัวแตกนะฮะ แล้ว Slither ก็ได้ไปอย่างหน้าด้านๆนะครับ
กลับบ้านแล้ว
ไม่ขึ้นใช่ไหมไม่ขึ้นกูขึ้นนะกูบอกก่อน
อ้าว
ด้วย
บอกปุ๊บขึ้นปั๊บเลยเหรอวะ
ออกมาออกมาเดี๋ยวมิววิ่ง
เอาเวทกรรมกดผิดโอ้ย
ตามแม่งเลอะเทอะแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ย
เอาตอนนี้ก่อนแล้วกันจืดไปไหนจ้า
โดนอะไร
แล้วเมื่อไหร่จะได้
เรียบร้อยฮะ
ก็รออยู่
ก็ขึ้นไปก็อย่าไปคิดมากเดินตามลูกพัน
ทำหัวร้อนนะฮะ
เกมพวกคิดไง
อยู่ดีก็เดินขึ้นไปเฉยเลยนะฮะ แต่ก็เป็นผลดีต่อทีมฮะถ้ามันเกิดว่าตั้มไม่บวกก็ไม่มีใครบวกครับไม่มีใครกล้าขึ้นนะฮะ
ไม่ตอนนี้มันต้อง
ถือว่าทำได้สวยฮะจังหวะนี้
แค่คือใจ
ได้ขึ้นมาแหลกสักทีนะฮะหลังจาก
ก็เหมือนเราแพ้แล้วก็ฝาก
ยืนดุ้มๆมองๆอยู่ข้างล่างมานานแสนนานนะฮะ ตีไปตีไป ตีไปเด้ โอเค ได้บาแหลกคีปตีใกล้มาแล้วฮะ
ขอจะเจ็บได้ไหมไอ้สัตว์
มาโซติสมาทำไมจ๊ะสาดพิษไปหนึ่งทียิงไปอีกหนึ่งครั้งปักงูไปไม่น่ารอดไม่น่ารอดเฮ้อเรียบร้อยฮะ
แล้วมานา
งูไปอีก
ไอ้
ได้ได้ได้
จังหวะได้
เดี๋ยว นี่ดงงูเต็มไปหมดดงงูเต็มหมดมาทำไมจ๊ะมังกี้จ๋ามังกี้จ๋าคิดว่าจะรอดไหมเรียบร้อยฮะตายฮะอันติสัตว์หน้าไปโดน4ตัวอย่างนี้แล้วก็ปักงูไปเยอะๆเดี๋ยวเลือดข้าจะหมดขอถอยก่อนแป๊บนึงโอ้โหแรงแรงพิษแรงพิษแรงพิษแรงเรียบร้อย ตายตายอีกตาย 3แตก4
โอ้ย ไอ้งูเขียว
ไอ้งูเขียว
อยู่เฉยดิ อยู่เฉยอยู่เฉยจะดูห่างไหมฮัลโหล
ไม่รู้
ไม่ให้ดูเว้ยนอนแล้ว
เอาไปแล้ว ไม่กลับแล้ว
ไปด้วย กลับด้วยนะครับ
พี่เพชรเดี๋ยวตีของให้พี่เฮ้ยมาตีของให้แต่เพชรหน่อยดิเดี๋ยวจะอิ่มแล้วไอ้เหี้ย
โอเคโอเคบวกเลยบวกเลยตีเลยตีเลย
โอเค
ไปถึงแล้ว
ตอนนี้เราได้ ปีมอสฮาร์ดมาแล้วนะครับ
ให้งูเขียวหางไหม้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย
บอกแล้วว่าตอนนี้เราจะเล่นสายค่อนข้างแทงนะครับ
นี่เพิ่งฟักออกมาจากไข่เนี่ยหัวยังเปียกอยู่เลยดูดิ
ตอนนี้เลือดเรา 2,900 แล้วนะครับ
อะไรของเองวะ
ยืนได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ
ก็บอกเพิ่งฟักมาจากไข่ในหัวยังเปียกอยู่เลย
โอ้ อวตารแม่งไม่มีด้วย เลี่ยมเชีย
แล้วก็ทุกคน
หมดเลย
แซวแซวแซว
บ่นอะไรกับอวตารกูวะ
แซวเฉย ไอ้ม้วนมาตีดิ
คนเราเนี่ยควรจะดูที่
มึงจะเอากี่ตัวคองอ่ะ
ฝีมือและการลัดช็อตนะฮะ
ตี
ไอ้สัตว์มันมีตัวเดียวไอ้ส้นตีน
โอ้โห
ไม่ควรจะมาดูที่อวตารนะครับ โอเคตีไป ตีไป โอเคเราให้เรวนอแท้งนะฮะ จึกจึก
ไอ้ลิงจ๋อ
เรียบร้อยฮะ
เอ็งอย่ามาทำซ่า
งูเขียวเก็บดิงูเขียว
เก็บไปแล้วจ้า
กลางกลาง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้ว
กลางกลางโดนใครโดนวะ
เอาเลยฮะ
ใครวะ เรียบร้อยไหมแม็กมัดโอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
คุณนะจ๊ะ
อืด
ไม่โดน
skill ไปยิงพิษไป
เดี๋ยวผมปล่อยให้
ยิงพิษไปดีเรียบร้อยหรือเปล่า
เฮ้ยปล่อย
นี่มานี่ไม่ใช่
เรียบร้อยฮะ
มานี่มานี่
ไม่ยอมแล้วเว้ยไอ้งูเขียวซ่าเว้ยงูเขียวซ่าเว้ย ไอ้งูเขียว
มานี่
ไอ้งูเขียว
คอกแล้ว
ซ่าเว้ยซ่าเว้ยมีโทเค็นน่ะ
นี่คอเลย
เอา
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดน
โอ้ยจะตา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 ยถอยก่อนถอยก่อน
เขาบอก
จะเข้าบอร์ดเลยเหรอ
ปล่อยออกก่อนเลยงูเขียว
จะดีเลยวะ
เอานี่บวกดีบวก
เฮ้ยมึงดูแลงูเขียวด้วยนะ บวก
ไว้ใจเลยไม่มีทางไม่รอด
ปักงูก่อนปักงูก่อน อ้าวมาทำไมจ๊ะมาทำไมจ๊ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลขออีกทีโอ้โถเฟียส
ปล่อย
ฮึบเมียนติไหมเฟียสฮัลโหลโทเค็นเรียบร้อยฮะโทเค็นใช้ไปแล้วนะฮะ
ไหนชนะไม่รู้นี่มี
เออ
โอเคตอนนี้เรา
กลัว
immortal แล้วนะครับแล้วแม็กมัด ulti อะไรฮะ ulti ใจจุลินทรีย์ทำไม โอเคมีคนอยากลองดีนะครับมีคนอยากลองดี มาเข้ามาดงงูมาเข้าดงงูมา
ว่า
ยิงไปยิงไป
เหมือนร้อน
เอ้ยเดี๋ยว ออกมาก่อนนะฮะโอเค
ไอ้งูเขียวกูซ่าอยู่ งูเขียวกูซ่าว่ะ
อยู่ตัวไอ้งูไอ้งูเฟียสอะตัวไอ้งูเฟียสเข้าไป
งูเขียวซ่าโซดาสิงครับ ตอนนี้เราไม่ทำอะไรแล้วนะครับรอคิวอย่างเดียว <laughs> มีใครจะรับงูเขียวกลับบ้านไปไหมครับผม
ไม่มีใคร
ตอนช่วยตัวเขียวเลย
ออกมาคุยกันได้นะจ๊ะยิงไปโอ้โหครึ่งหลอดครึ่งหลอด <laughs>
บวกได้นะเนี่ย อาทิตย์ไม่ได้ตาย
แน่จริงก็โดนเดินเข้าดงงูมาดิโธ่
เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์คลิปเลย
ไม่มีใครกล้าเดินเข้าดงงูมาเลยนะฮะสงสัยจะรู้นะครับว่า เดินเข้าดงงูแล้วเนี่ยมันจะสแต็กนะฮะ
แต่มันไม่ออกนะเข้า
ถึงตายได้เลยนะครับแม้ว่าจะยิงแค่ skill 2 ก็ตามนะฮะ
แบบใกล้แบบนั้นอะ เท่าไหร่หรอวะ อิ่มไปแล้วนี่หว่า
หัวร้อนทำไมหัวร้อนทำไมตีงูฆ่าทำไมอะโธ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็บวกเลย
มาเด้
ตัวใครตัวมัน เอาบอกไอ้
ยิงไป
เอาบ่อเลย
เอาที่มา
เอาก็เกี่ยว
เฮ้ยโอ้โหมังกี้อยากลองดีอยากลองดี ulti ไปจังหวะนี้ครับยิงไปยิงไปเพล ulti มาแม็กมัสสไลด์เรียบร้อยตุ้ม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 แตกหมดนะครับตายหมดเลยนะฮะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> มีคนบ่น มีคนบ่นว่าช่วยตีป้อมหน่อย <laughs> แล้วก็เรียบร้อยครับทีมตรงข้าม 4-4 ไปนะครับหมดทุกข์นะฮะหมดทุกข์กับความทรมานของพิษเรานะฮะโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Slither คลิปนี้นะครับสกอร์อยู่ที่ Q16 ตาย0นะครับ GPM อยู่ที่815นะครับถ้าใครชื่นชอบสไตล์การเล่นของผมก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าอยากให้คลิปต่อไปมาไว้ก็กดมากันสัก500ไลค์นะครับเราจะรีบทำคลิปใหม่มานะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับจ้า